วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนเรื่องสมการบัญชีกันค่ะ ว่าอะไรเป็นสินทรัพย์ อะไรเป็นหนี้สิน หรืออะไรเป็นทุนนะคะ มีไม่กี่ข้อค่ะ วันนี้สั้นๆ ง่ายๆ มาทบทวนกันก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะไป advance กันมากขึ้นค่ะ เพราะว่าในข้อสอบมันก็มันก็มีว่าอะไรเป็นสินทรัพย์หนี้สินหรือทุน อ่าค่ะ ไปดูกันเลย วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงสมการบัญชีค่ะ สมการบัญชีก็คือสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุนนะคะ หรือที่พี่บอกไปแล้วว่ามีอยู่สามแบบเนาะ อาจจะเป็นสินทรัพย์หักหนี้สินเท่ากับทุน หรือสินทรัพย์หักทุนเท่ากับหนี้สิน ความหมายเหมือนกันค่ะ อ่ะ วันนี้เราจะมาดูเนาะ เรามาแยกแยะก่อนว่าอะไรคือสินทรัพย์หนี้สินและทุน ให้ชัดเจนเนาะ บางครั้งเราลืมไปแล้วอะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ อ่ะวันอันนี้เป็นการทบทวนก่อนเนาะ อ่ะเงินฝากธนาคาร ก็ต้องสินทรัพย์อยู่แล้วเนาะ สินทรัพย์ ถอนใช้ส่วนตัว ถอนใช้ส่วนตัวก็คือเป็นบัญชีทุน ซึ่งถอนออกมาใช้ส่วนตัวนั่นเองเนาะ รายได้เบ็ดเตล็ด รายได้เบ็ดเตล็ดก็คือส่วนหนึ่งของทุนเหมือนกัน อ่า นะคะ เกี่ยวกับทุน ถ้าเรามีรายได้ก็แสดงว่าทุนเราเพิ่ม นี่เนาะ มันเป็นรายได้ ก็คือทุนเพิ่ม แต่มันคือทุนนะคะ เครื่องตกแต่ง เครื่องตกแต่งก็คือสินทรัพย์ เงินเบิกเกินบัญชีคือหนี้สิน ค่านายหน้า อ่า เมื่อกี้รายได้เป็นสิน อ่า เป็นทุน ค่าใช้จ่ายก็คือค่านายหน้าก็เป็นทุนเช่นเดียวกัน แต่ว่าทุนอันนี้ เมื่อสักครู่รายได้ทุนเพิ่มขึ้น อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายทุนจะต้องลดลงเวลาเราบันทึกบัญชีนะคะ ค่าสาธารณูปโภค อ่ะ ก็คือค่าเหมือนกัน ก็เป็นทุน สินค้า อ่า สินค้าเป็นอะไรนะ สินค้าก็เป็นสินทรัพย์ อ่า ต่อไปค่ะ รถยนต์ อ่า รถยนต์ชัดเจนก็คือสินทรัพย์ ค่าเช่า ค่าเหมือนกัน ค่าใช้จ่าย อ่า ก็เข้ามาอยู่ในทุน เนาะ เงินกู้ โอ้โห แน่นอน กู้ก็ต้องเป็นนี่ ทุน ชัดเจน ทุน วัสดุสำนักงาน อ่า สินทรัพย์แน่นอน ลูกหนี้ ลูกหนี้ สินทรัพย์ เงินเดือน เป็นค่าใช้จ่ายใช่ป่ะ เงินเดือน ก็อยู่ในทุนเช่นเดียวกัน อาคาร สินทรัพย์ อ่า เผื่อใครมาไม่ทันเนาะ อย่างค่าเช่าเนี่ยเป็นทุน อยู่ในทุนใช่ แต่ทำให้ทุนลดลง อ่า เงินเดือนเหมือนกัน เป็นค่าเช่า เป็นค่าใช้จ่าย ก็ทำให้ทุนลดลง เนาะ หมาย หมายถึงว่าณขณะที่เราจะบันทึกบัญชีเนาะ แต่อันนี้เป็นการจำแนกแยกแยะก่อนว่าอะไรคือสินทรัพย์หนี้สินหรือทุนนะคะ เดี๋ยวเราจะมีวิเคราะห์เกี่ยวกับสินทรัพย์เพิ่มสินทรัพย์ลดหนี้สินเพิ่มหนี้สินลดอะไรด้วย อ่ะ เงินกู้ธนาคาร เงินกู้ก็เป็นหนี้สิน เครื่องมือ อ่ะ แน่นอนสินทรัพย์ เจ้าหนี้ล่ะ เจ้าหนี้ก็คือหนี้สิน รายได้ อ้าว รายได้ ก็เมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นทุนนะคะ แต่ว่าทำให้ทุนมีการเพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่าย อ้าว ค่าเหมือนกัน ก็เป็นทุน แต่ว่าเป็นทุนที่ลดลง เจ้าหนี้ เอ่อ เจ้าหนี้ก็คือหนี้สิน ค่า อ่า เหมือนกัน ก็เป็นทุน แต่ทำให้ทุนลดลง ที่ดิน ที่ดินคือสินทรัพย์ อ่ะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราก็จะเป็นการวิเคราะห์เพิ่มเติมไปนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะคะ รบกวนฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นการทบทวนสมการบัญชีนะคะ ว่าอะไรเป็นสินทรัพย์อะไรเป็นหนี้สินหรือว่าอะไรเป็นทุน เราจะได้มาแยกแยะจำแนกออกได้เนาะว่าจะต้องบันทึกบัญชีอย่างไร สินเป็นเป็นสินทรัพย์เพิ่มอย่างไร สินทรัพย์ลดอย่างไร ทุนเพิ่มอย่างไร ทุนลดอย่างไร ยังไงก็ฝากติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ